สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับของช่องลุงบอยนะครับลุงบอยก็จะพามา เที่ยววัดลำบัวลอยกันนะครับ มาเยี่ยมชมวัดนะครับ ซึ่งวัดนี้นะครับเป็นวัดที่เก่าแก่นะครับ ซึ่งมีประวัติความเป็นมาค่อนข้างที่จะยาวนานเหมือนกันนะครับ หลาย ๆ ท่านที่เคยมาแล้วนะครับ ก็จะรู้นะครับว่าวัดนี้นะครับ ดังเรื่องวัตถุมงคลนะครับ อดีตเจ้าอาวาสนะครับหลวงปู่สนิทนะครับ ท่านก็ได้ทำวัตถุมงคลไว้มากมายนะครับ จระเข้นะครับ แล้วก็เต่าอะไรหลาย ๆ อย่างเลยครับ ถ้า ท่านที่เคยมาแล้วนะครับ ก็จะรู้นะครับ แต่ท่านที่ยังไม่เคยมานะครับ ก็ ลอง search ดูใน Google ก็ได้นะครับว่า มีวัตถุมงคลอะไรบ้าง แล้ววันนี้ที่เรามาจริงแล้วไม่ได้มาตามหาวัตถุมงคลหรืออะไรนะครับ ในช่องของเรานะครับ เรา ตั้งใจจะมาช่วยเหลือหมาแมว ตามวัดต่างๆ หรือหมาแมวจรจัดนะครับ ที่ป่วยหรือว่าประสบปัญหา ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าวัดเนี้ยมีหมาแมวมากน้อยขนาดไหนนะครับ ซึ่งลุงบอยก็เพิ่งจะมาครั้งแรกนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่ามีหมาแมวจำนวนเยอะมากเท่าไหร่ มีหมาแมวป่วยไหม นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
หมาเมื่อก่อนมันมี18ตัวเดี๋ยวนี้เหลือแค่7ตาย
อือฮึ
เป็นโรคตาย
อืม
มันไปหาหมอมันเป็นโรคเขาว่าเป็นโรคอะไรโรคพยาธิอะไรนี่แหละ มีตัวหนึ่งวันนั้นบอกไปบิณฑบาตนี่สงสารจริงๆจนน้ำตาเห็นร่วงเนาะ
อ่าฮะ
ไปบิณฑบาต ออกไปบิณฑบาตตรงเนี้ยมันจะมีสระน้ำอยู่
ครับ
ฉันไม่เห็นมันมากินข้าว ฉันก็ตามหามันก็ไม่เจอ วันนี้ฉันไปบิณฑบาตตอนเช้าพอดี ลูกมันอยู่ก้นกระทะตายหมดเลย
อ๋อแม่ไม่ได้คาบ
มีเหลืออยู่ตัวเดียว
แม่ไม่ได้คาบออกมาครับ เลี้ยง
ทีนี้ ฉันก็วางบาตรไว้ตอนเช้าเนาะวางบาตรไว้ เอาลูกมันน่ะไปไว้บนที่ ตรงใต้ต้นสะเดาเอานั่นเอา กระเบื้องมุงหลังคามัน ทีนี้เอาไปมามด มันออกมามดมันกัดตายอีก
อ่า
นี่ฉันก็ไปดูมันช่วงฝนตกเลยกลางร่มไปดูมันช่วงประมาณบ่าย 3เนี่ยฝนตกแรงๆว่ามันรั่วเปล่าหลังคามันรั่วเอากระเบื้องไปวางไว้2 แผ่น นี่โอ้โห เห็นแล้ว มันคาบลูกที่ตายไปน่ะไปกองไว้มันเอาคาง ตะกุยมาไว้ในอกมัน
อ่าฮะ
นอนตากฝนไม่ใช่ไปใต้ร่มไม้ กลางแจ้งเลย ฉันเลยมองลูกมึงตายแล้วอีแม็กลูกมึงตายแล้ว
อันนี้คือไม่มีเจ้าของใช่ไหมฮะหมาเนี่ย
มันก็ หมาเขามาทิ้งทั้งฝูงทั้งนั้นเลยไม่มีเจ้าของ
อ๋อ
นี่เนี่ยมันก็นอนอยู่นี่แหละตอนนี้มันก็อยู่นี่มันก็มาอยู่ที่นี่แหละมันอยู่หลายปีแล้วล่ะ 5-6 ปีแล้วมันอยู่นี่ เจ้าของเขาทิ้งมันก็มา ไอ้ตัวหนึ่งรถมาชนอยู่ตรงนี้
อ่าฮะ
รถมาจากไหนนี่ตัวนี้
ในวัดนี่นะ
ตรง ขาเดินไม่ได้นะมันจะเดินตะกุยเอาแต่ขาหน้ามันตะกุยไหมไอ้ขาหลังมันก็ลากพื้นไป ฉันก็มาเอาอาสนะนี่แหละมาปูตรงนี้คอยเก็บขี้เก็บเยี่ยวมันสงสารมันเนาะจะไป
ก็คือทุกตัวนี้หลวงพี่ก็ดูก็ให้มานอนในนี้หมด
นอนด้วยกันนี่แหละ
อ่าฮะครับ
ประตูฉันยังเห็นไหมฉันจะเอานี่คล้องไว้ห่างกลางคืนมันก็เหลือช่องไว้นะเหลือช่องไว้ประตูเวลามันจะปวดขี้ปวดเยี่ยวมันก็ออกมาหมาก็ออกได้
อ่าฮะครับ อ๋อ
แมวก็ออกได้ แมวก็ออกได้เวลาเขาขี้เขาเยี่ยวเขาขี้เยี่ยวเสร็จแล้วเขาเข้าไป
อืม
ฉันมารักษาอยู่ตรงนี้แหละ มีลูกอยู่หรอก โหมันเน่าหมดเลยขาเขือเน่าหมดเลยเวลานั่งตะกุยไปขาเขาสองข้างเดินไม่ได้ข้างหลังเขาตะกุยลากไป คอยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวมันตรงนี้นะ หลายปีกว่าจะตาย
อ่า
ไม่มีตังค์ไปหาหมอถ้าไม่งั้นเนี่ยไม่ตายหรอกก็เดินได้แล้ว
อ๋อก็คือก็ไม่ได้ไปรักษาก็คือรักษาเอง
ไม่ได้ไปรักษาไม่ได้ไปรักษาไม่มี
ซื้อยาซื้ออะไรมาให้มันกิน
มีตามมีตามเกิดนี่ รักษามันตามมีตามเกิด เอามาทิ้งเรื่อยโยมมาใจดำจริงๆเลย เนี่ยเห็นไหมมะลิฉันเนี่ยป่ามะลิฉันจะเอาตะข่ายไปล้อมไว้หมามัน
อ่าครับ
เป็นดินทรายเนาะเป็นดินทรายเวลารดน้ำมันจะเย็นหมามัน
อ่าครับ ไปขุด อ๋อครับ
จะกุยฉันก็เลยเอาตะข่ายไปล้อมไว้ เขารู้ว่าโยมเขารู้ว่าเราต้องรดน้ำทุกเช้า
อ่าครับ
เอาแมวไปขังไว้ในตะข่ายนะไว้รอเรา
โอ้
ไปรดน้ำรดไปรดมาเอ้า ลูกแมวกองกันเป็นพเนินเลยทีนี้โอ้ย
ไม่
ใจดำจริงๆ
คือถ้าเขาเอามาปล่อยคือมาบอกไว้เราก็ยังดีเนาะบางทีมา
อันนี้ไปรดน้ำเจอเข้าไปขังไว้อยู่ในตะข่าย
ไม่บางทีมาแบบ คือเขาก็มีเจ้าถิ่นอยู่ใช่ไหมถ้าแบบเออมาเจอไม่ถูกกันก็กัดกันอีก
มันกัด
นั่นแหละ
นี่หมาพวกนี้หมานี้มันไม่กัดหมาอื่นกัด
แล้ว อย่างตัวเนี้ยนะครับอ่ะเป็นยังไงนะครับประวัติความเป็นมาของตัวนี้
วันนี้ฉันบิณฑบาตตอนเช้าบ้านโยมเปียก ทางฉันเดิน บิณฑบาตตามทุ่งนาเนาะบินก็ไม่หลายหลังหรอกฉันไปออกสายนี้เพราะฉันไม่ใช่พระที่นี่
อ่ะดูกล้องเลยลูก
ฉันไม่ใช่เจ้าถิ่นฉันไม่ใช่พระเจ้าใน พื้นที่ ตอนนี้บ้านเขาพระพื้นที่เขาก็บินในบ้านเนาะฉันพระต่างถิ่นฉันก็หาบินตามทุ่งนาตามบ้านที่อยู่ตามไร่ตามนาเขาอะเดินตามคันนาไปฉันก็ไปเห็นมัน ช่วงนั้นช่วงแล้ง เอาเขามาทิ้งอยู่สี่ตัว คอกนึงเลย สี่ตัวอยู่ข้างถนนดินดำเนี่ยทางดำเนี่ยตัวนั้นเขาไถใหม่ๆไถ ร้อนดินละอุอยู่
สวัสดีกันลูก
มันนอนคอยเจ้าของมา4-5 วันน่ะบิณฑบาตวันหลังฉันก็ไปเจออีกอ่ะ มาพวกนี้มันทำไมไปไหนนะวะทีนี้ เข้าไปบิณฑบาตบ้านโยมเปียกโยมเปียกเขาก็ว่าเขามาทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่เสียงรถมาโยน ลงแล้วมันก็ไปว่ะ โยมเขาไม่เอาฉันก็ไปบิณฑบาตทีหลังอีกฉันคิดว่ามันจะไปเนาะบิณฑบาตวันหลังก็เห็นอีก 3-4 วันก็เห็นอีก ทีนี้มันลุกขึ้นมา ก้นมันมีพวงอยู่
ตัวนี้ตัวเมียตัว
พวงมดลูกมันออกก้นมา
อ๋อตัวเมียเนาะ
ฉันว่าโอ้ หมามดลูกไหลนี่ฉันว่างี้ มดลูกไหลโยมเปียกมดลูกไหลเนี่ยทำยังไงเนี่ยว่าฉันว่า โยมเปียกเขาก็ไม่ได้ว่าแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เนาะ
ครับ
โยมเขานั่น ฉันก็ คิดอยู่ว่าฉันน่ะถ้ามีเงินฉันก็จะเอาไปรักษา แต่ฉันไม่มี ฉันก็มานอนอยู่แต่คิดทุกคืนน่ะ สวดมนต์ฉันก็คิดสงสารหมาฝูงนี้ 4-5 วันน่ะฉันก็เดินไปมันร้อนมันก็ถอยออกมาตามป่ามานอนอยู่ใต้ต้นพิกุลข้างหน้าวัดน่ะ ฉันออกไปซื้อของ ร้านค้าตอนกลางวันก็เห็นเข้าไปนอนอยู่มันก็จำได้มันนอนอยู่ใต้ต้นพิกุล
ก็คือนอนตั้งหลายวัน
มันนอนอยู่ทีนี้ใต้ต้นพิกุลมันมีมดแดงมันเยอะ มันกัดฉันเข้าไปดูมันกัดเต็มเลยพวงมดลูกมันน่ะ
อ่าฮะครับ
เต็มเลยฉันก็ ได้จะมองดูแต่ได้รูปหัวมันแต่ก็ไม่มีปัญญาทำอะไรมันน่ะ
อ่าฮะครับ
ทีนี้ฉันกลับมานอน ฉันก็มาคิดสงสารหมาจับใจเลยไม่รู้จะทำยังไง ตังก็ไม่มี คิดเอ๊ะจะทำยังไงเนาะทำไมสงสารจังวะ นอนก็นอนไม่หลับ
ครับ
ตัดสินใจตอนช่วงบ่ายๆนี่แหละ วันออกวันหลัง ช่วงบ่ายคิดอีก กลางคืนก็คิดทั้งคืนกลางวันก็มาคิดอีก ตัดสินใจไปยืมเงินเขา ยืมเงินโยมบ้านข้างวัดนี่
อ่าฮะครับครับบอกหลวงพี่ได้บอกไหมว่าเอาไปทำอะไร
ฉันก็ว่า โยม ฉันยืมตังค์สัก 2,000 ที่ว่ะ โยมเขาว่า หลวงน้าจะเอาไปทำอะไรวะ
อ่าฮะ
จะเอาไปรักษาหมาพวกนี้แหละฉันก็ชี้ไปที่หมานั้นนอนอยู่ใต้ต้นพิกุลไม่ไกลเขาอะ
ครับ
เขาบอกได้ เขาก็เลยเข้าไปเอาตังค์มา 2,000 ตังค์ 2,000 ก็มาห่มเอาผ้า ไปโยมเขามีรถปิกอัพ รถกระบะฉันบอกโยมฉันจ้างฉันเหมารถที่
ครับ
ฉันก็กลัวเขาจะไม่เอาหมาขึ้นรถเนาะบางคนเขาก็ถือเนาะ
อ๋อ เพราะว่ามันก็ตอนนั้นมันก็ป่วยใช่ไหม
บางคนเขาก็ถือฉันบอกว่าโยมฉันเหมารถโยมไปนครนายกหน่อยไปทำไมเอาหมาพวกนี้ไป
วันนี้คือเข้าไปในตัวเมืองเลยครับ
ไปโรงพยาบาลสัตว์เลย
อ๋อ
ไปโรงพยาบาลสัตว์โรงพยาบาลสัตว์ทีนี้ ไป ไปอยู่เขาคืน
นะครับ
เขาขังไว้คืนนึงเขาให้อดอาหารก่อน
อ่าฮะก่อนผ่า
ผ่า เขาผ่าตัด
อ๋อคือก็คือผ่าเลย
ผ่าเขาจะผ่าตัด พอบ่าย 3น่ะฉันก็เหมารถไปรับเอา มาอยู่ ที่นี่ นี่ก็รอดตายมา
แล้วอย่างนี้
รอดตายมา6 ปีแล้วเนี่ย
2,000นี่พอครับหลวงพ่อผมเคยเอาแมวไปรักษาให้หมดไปเกือบ 30,000นะ
เออ หมอคนนี้ดีเขาว่าเป็นพระ
อ๋อเหรอครับ อ๋อ
เขาว่าเป็นพระ
อ๋อช่วยพระ
ค่าเอาแต่ค่ายาค่าแรงเขาไม่คิดเลย
อ๋อ
อ๋อ
เขาเอาแต่ค่ายา
ชื่อโรงพยาบาลเลยครับหลวงพ่อ
เนี่ยอยู่เข้าไปนครนายกเราจะเลี้ยวออกมาทางเนี้ยทางซ้ายมือเนี่ย
อ่าฮะอ๋อ
นะครับ
แล้วอย่างนี้เคยมีแบบพวก ที่เขาเข้ามาดูแลพวกปศุสัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ยมาช่วยทำหมันอะไรให้ที่วัด
ก็มางวดนี้แหละมางวดที่ประมาณสัก4 เดือนได้
อันนี้เราแจ้งเข้าไปหรือว่าเขาเข้ามาเอง
แจ้ง
อ๋อแจ้งเข้าไปอันนี้ฟรีไหมครับหรือว่าเสียค่า
ไป อันนี้ฟรี
อืม
ปศุสัตว์มาช่วย
ก็คือทำให้เข้ามาทำหมันเลย
ฟรี ทำไปแล้ว หมานี่ทำหมดเลยทำหมันหมดเลย
อ๋อ ครับครับ
แมวนี่ทำไป21 ตัว ทำไปแล้ว21แล้วก็เอามาทิ้งใหม่อีก12 ตัวมันประมาณนี้เลย
แล้วยังเอามาทิ้งอีกเนาะคนเรา
มันจะมีมาเรื่อยๆเลยโยมพวกนี้ มีมาเรื่อยๆเลย รักแต่ทีแรกตอนเล็กๆไม่เอาไปเลี้ยงจะไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงแล้วทีนี้ก็มาปล่อยวัดเพราะลูกมาเลี้ยงไม่ทำหมันก็เลี้ยงไม่ได้ทีนี้ก็มาปล่อยวัดมันก็เป็นภาระให้แก่พระ
อ่าครับ อ่า
พระลูกอื่นช่วยแล้วค่อยช่วยหน่อยนี่ ไม่มีใครช่วยมีฉันคนเดียวเลยตาย10 กว่าปีมาแล้ว
อ่าครับ
ไม่มีติดตื้อตัวเลยตังค์ตึงไม่มีที่บาทเลยบางที ก็ฉันไม่มีฉันก็
นี่ก็สวยนี่
ยอมอดไม่มีซื้อเป็นถุง900อย่างนี้ฉันก็ไปซื้อเป็นกิโลเอา
อ่า
ทีละ100เอา
ค่ะ
บางทีก็ไปยืมเขาทีละ100ถ้าเขามีตังค์หน่อยก็ถามเขามี ตังค์สัก900ไหมผมจะจ้างเขาไปซื้อ
อืม
ไปซื้ออาหารแมว
ดูที่ถ่ายรูปไหมลูก
ก็จะมากเขาไปเอาก็ยืมก็หลวงพี่ตุ๋ยนี่แหละทีละ1,000 2,000 อะไรแกมา
อ๋อคือท่านก็ยังให้ยืมช่วยอยู่เนาะ
ให้ยืมเพราะแกไม่มีหมาไม่ได้รับภาระเหมือนฉันฉันรับภาระหมาแมว
อ๋อ แล้วอย่างนี้มีคนข้างนอกเข้ามาบริจาคอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีมามั่งแต่ห่าง5-6 เดือนเนี่ยบางทีก็โผล่มาที
อืม
อ๋อ
นานๆส่วนมากเขาไม่ค่อยรู้หรอกไม่ค่อยรู้กุฏิเราอยู่ข้างในเขาไม่ค่อยรู้
อ่า
คือส่วนใหญ่คนที่มาทำบุญเนี่ยเขา
ถ้าอาจารย์เขาแนะนำว่าหมาก็มีนะแมวก็มีมา
อยากทำบุญไหมกับสัตว์
ก็ ค่อยชั่วหน่อยคนก็จะรู้เพราะคนส่วนมากเข้าไปหาอาจารย์ไม่ได้มา
ส่วนใหญ่เขาทำบุญเขาก็ไม่ได้คิดถึงตรงนี้ครับ
ที่นี่ เขาไปทำสังฆทานเขาไปทำที่นู่น
ส่วนใหญ่คิดว่าถ้ามาทำคือหมาแมวในวัดมีข้าวกินอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาคงคิดอย่างนั้นนะครับ
ข้าวทานข้าวฉันก็มีนะก่อนฉันไปซื้อข้าวนะ
คือ
วัดต่างจังหวัดไม่
คือวัดอะเราไม่ได้อยู่ในเมืองไงครับใช่ไหมไม่เหมือนทั่วไป
ฉันไปบิณฑบาตเนี่ยนะไปเปิดดูบาตรฉันเนี่ยข้าวไม่ถึงครึ่งบาททุกวันละ5 หลังข้าว5 หลัง อันนี้ฉันก็อาศัยว่า เห็นในกะละมังฉันไปขอข้าวพระข้างบนเขาพระเนี่ยวัน
แต่จริงๆพวกอาหารหมาแมวกระป๋องก็น่าจะสะดวกนะคะถ้าเรามีข้าวเราก็คลุกกับข้าวได้
อย่างนี้ลูก
เนี่ยฉันมาฉันเอามาฉีก
อย่างนี้ลูก
อ๋อ
ใส่ ข้าวในกะละมัง
อ่า
ให้วันละ2 ตัว7หมา7 ตัวต่อไอ้ ไก่2 ตัว
อ่าฮะครับ
ผสม ด้านนอกเราก็ ญาติโยมก็กินธรรมดาแกงขี้เหล็กต้มฟักแฟงน้ำพริกปลาร้าอย่างนี้หมามันกินไม่ได้
อืม ออกเผ็ดๆอ่ะ
อือฮึ
แล้วทั้งหมาทั้งแมวให้ทั้งหมาทั้งแมว ซื้อทั้งหมาทั้งแมวเนี่ยวันนี้ก็หมด แต่ช่วงญาติโยมเข้าไม่ติดโควิดญาติโยมเข้ามีงานมีกิจนิมนต์
ก็ยังพอนั่นได้
ตังเรามีแล้วก็ค่อยชั่วหน่อยไม่มีแล้วก็ต้องไปยืมเขา ไม่มีก็ไปยืมเขา
แต่ถ้าได้มีอาหารมาสต็อก
ช่วงฉันไม่มีตังเลยมีตังค์สักบาทเลยแล้วยืมเขาก็นี่เขาก็ยังไม่ได้ใช้ก็ 2,000ทีนี้จะไปยืมเขา
อ่า โอเค
ก็กลัวเขาจะว่าเนาะว่ายืมของเก่ายังไม่ได้ใช้ของใหม่ก็จะมายืมอีกกับพระด้วยกันก็จริงนะแต่นี้พระมันคนต่างคนต่างนั่นคนรักสัตว์
อ่าเขาก็ต้องใช้จ่ายท่านก็ต้องมีต้องใช้
คนรักสัตว์คนไม่รักสัตว์ก็มีเนาะ
ครับ
เราไปยืมเขาบ่อยมันก็ไม่ดีฉันก็ลอง ไม่มีเลยอดเลย จะไปยืมเขาของเก่าก็ยังไม่ใช้2,000ทีนี้กลับมาจากนั่นไปได้มา200ไปมัติกาได้มา200กลับมาถึงหินวางตั้งไว้เรียงกันตรงเนี้ย
อ่าฮะ
อยากจะขอบคุณเจ้าของเขาที่มาโอ้ยฉันมีความสุขจริงๆเลยที่เห็นแบบนี้
ก็ ถ้าเจ้าของได้ดูนะครับก็
ฉันอยากจะขอบคุณ
ให้หลวงพ่อท่านเห็นหน้านิดนึง <laughs> อยากจะรู้ว่าเป็นใครให้
อยากเห็นหน้าเขาอยากจะ ขอบคุณเขาจริงๆเลยตัวนี้
อืม
ที่เห็นหน้า
ก็ถ้าเป็นไปได้อะครับถ้าประชาชนทั่วไปเขาเห็นแล้วก็อยากจะบริจาคเงี้ยหลวงพ่ออยากจะได้เป็นอะไรบ้างอะครับ
มันก็ได้อาหารแมวนี่แหละ
อาหารแมวอาหารหมานะ
อาหารแมวอาหารหมาอาหารหมาไม่หนักเท่าไหร่หรอกอาหารหมา เราซื้อไก่200แล้วก็อยู่ได้4 วัน
ครับ
แต่อาหารแมวนี่มันหนักอาหารแมวหนัก
อืม
30 ตัวนี่30 ตัวนี่900นี่ได้10 กว่าบาท
คือตอนนี้30กว่าตัวเวลาเขามารวมๆตอนเช้าเวลากินข้าวก็คือมารวมนี้กันหมด
รวม นี่ไงแต่ถาดที่2 ถาดนี่
อ่าครับครับ
เดี๋ยวค่ะตอนนี้มี
ถาดนั้นขันน้ำไว้ตั้ง ขี้มันก็อยู่ข้างในนี่แหละ
อ่าฮะครับ
พอมันเต็มถาดที่เต็มถาดแล้วก็ออกไปเทเอาทรายหาขุดทรายตากแดดไว้
อ่าฮะครับ
ตากแดดมามัดใส่ถุงไว้ข้างใน ใส่ถุงไว้พอมันขี้เสร็จปั๊บ
อ่าฮะครับ
เราก็ดูว่ามันเต็มถาดไหมถ้าเต็มถาดปั๊บเราก็ไปเท
อืม
เปลี่ยนถาดที่เขาใหม่เอาทรายเทใส่ใหม่
อ๋อให้เขาขับถ่ายเป็นที่เป็นทางไว้
แต่ทีนี้มันบางตัวมันโตแล้วมันก็ไปขี้ข้างนอกมันไม่ได้เป็นภาระของเราหรอกมันจะตัวเล็กๆเป็นเล็กๆเป็นตัวเล็กๆอยู่ในขี้ข้างใน
ใช่ไหมมันก็เป็นปุ๋ยไปค่ะ ตอนนี้มีหมากับแมวในความดูแลของหลวงลุงกี่
หมา เมื่อก่อนมี18เดี๋ยวนี้เหลือแค่7 แมวนี่30
คนคะ อืม
31หรือ32ตัวนี่ประมาณนี้ประมาณคิดว่า32ตัว
อืม
32ตัว
32ตัว
แล้วเขาทานเขากินกันสองมื้อ
สองมื้อกินสองมื้อแมวสองมื้อ
สองมื้อก็ซึ่งแล้วถ้าสิ่งที่หลวงลุงอยากได้นี่มีอะไรบ้างคะอาหารเม็ด
มีอาหารเม็ดอาหารแมวเนี่ยอาหารแมวเนี่ยสำคัญเลย
อืมเพราะแมวเยอะกว่านะ
หมา ยังพอเรายังพอมีข้าวให้กินไหม
แมว
มีข้าวแต่แมวนี่ไม่มีเลย
ประมาณ 32 หมาประมาณ7
ค่ะ
มองตาปีบๆมาแมวอ่ะ แมวมันรู้นะไม่ใช่ไม่รู้นะ
แมว
อ่าใช่
กลางคืนเนี่ยฉันจะเทไว้ในถ้วยเนี่ยฉันทำไปสองถ้วยไหม
ครับ
ถ้วยหนึ่งฉันจะวางไว้ตรงนี้ยังไงถ้วยมัน ถ้วยนึงก็อยู่ข้างๆศอกฉันข้างๆถ้าหมดถ้วยปั๊บมันจะขึ้นเหยียบหน้าอกเลย
อ่าฮะ
เหยียบหน้าอกฉัน
คือมาเรียก
ขึ้นมาเรียกมือเขาตะกุยจมูก
อ่าฮะ
ตะกุย เงี้ยวจะเรียกเลยทุกคืนเลย
อ่า
บางทีฉันก็มือป้องไว้กลัวเล็บเขาตะกุยจมูกมา
อืม
ก็มองรู้เลย รู้บ้าน เปิดไฟแล้วเทให้
อืมอ่านี่นะครับ
เขา
พระชอบ
ชอบ ทำ
อักธัมโมนะครับส่งมาที่นี่ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะวางไว้ใต้ลิงก์อีกทีนะครับว่า ชื่อที่อยู่อะไรยังไงนะครับ ก็คือบริจาคมาได้โดยตรงเลยครับส่งมาให้ก็ได้หรือว่าโทรมาหาหลวงพ่อท่านก่อนก็ได้นะครับ
อาหารแมวแล้วกัน
อาหารแมวอยากได้อาหารแมว
อยากได้อาหารแมวมากหมาพอได้กินข้าวกินนั่น อาหารโยมก็เปิดเป็นโตฉันดูหน่อยอาหารหมา มันกินไม่ได้หรอกหมาเนี่ย
ของเผ็ดเผ็ดอ่ะ
มีแต่ผัก
เออ
อาหารผักบุ้งนั่นนะ
ค่ะ
ก็ซื้อไก่เอาพุงไก่มาได้4 วัน204 วัน
เออ
เอามาฉีกให้มันกินมา2 ตัว หมา7 ตัวเลยแค่7 ตัวเมื่อก่อน 18โอ้โหวุ่นเลย 18 ทั้งแมวทั้งหมา
อืม เออ ยังดียังน้อยลงค่ะ
ถ้าใครจะมาบริจาคได้ที่นี่ก็ได้นะครับ
หลังหอระฆังนี่ที่หลังหอระฆังนี่
ครับผมวัดอะไรนะ
วัดลำบัวลอย
วัดลำบัวลอยนะครับก็มาบริจาคได้ครับแล้วก็ ที่นี่วัดที่นี่ก็ ค่อนข้างมีอะไรให้เข้ามาเยี่ยมชมเยอะนะครับก็
วัตถุมงคล
วัตถุมงคลนะครับเกี่ยวกับจระเข้นะครับ
จระเข้โทน
ลอง search ดูในเว็บก็ได้นะครับใน YouTube ก็ได้นะครับว่าที่นี่มีอะไรบ้างแต่ถ้ามาทำบุญกันแล้วก็ ยังไงก็ลองแวะเข้ามาดูนะครับติดอาหารหมาอาหารแมวมาคนละถุงสองถุง
แนะนำหน่อย
นะครับแล้วก็ คือนอกจากทำกับคนแล้วกับพระแล้วก็ลองมาทำกับสัตว์ดูนะครับ
เข้ามาด้านใน
ก็ทุกที่ทุกวัดนะครับไม่จำเป็นต้องที่นี่นะครับถ้าเจอที่ไหนก็ ทำบุญให้เขาหน่อยนะครับ
สงสารเขา
เขาหากินเองไม่ได้นะครับ
ชีวิตเหมือนเรา เขาไม่ขออะไรหรอกชีวิตเขาอ่ะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินนั่นกินนี่เขาก็ไม่เรียกร้องไม่ได้หรอกเขากินได้อาหารขอกินได้วันวันแค่นั้นแหละพอ
ใช่เขาก็พูดไม่ได้ครับใช่
รอดตาย พูดไม่ได้
ครับผมก็ยังไงก็รบกวนช่วยนะครับช่วยกันทำบุญนะครับ บุญใหญ่เหมือนกันนะครับทำกับชีวิตสัตว์นะครับ
เนี่ยแล้วก็อยากเจอโยมเนี่ยโยมเนี่ยเอาอาหารแมวมาให้ไม่เคยเจอหน้าสักทีเนี่ยมาถวายเนี่ย
ก็โยมท่านไหนนะครับที่บริจาคของไว้ให้ที่กุฏิหลวงพ่อนะครับก็
ทีละ 5 กล่อง 2 รอบ เนี่ย
ยังไงก็ลองแวะเข้ามาดูหน่อย
ขอบคุณมากนะโยมนะโยม คนไหนที่เอาอาหารแมวเนี่ยมาถวายไว้ให้เนี่ยไม่ได้เจอหน้ามากองไว้ให้เนี่ย ขอบคุณมากๆเลยฉันรอดตายเลยโยมเอ้ยฉันรอดตายฉันกำลังจนเลยเลือดเข้าตาพอดีเลย โยมมาวางไว้ให้กลับมาจากกิจนิมนต์มาเห็นพอดีเลย รอดตายพอดีเลยหมาแมว ขอบคุณมากๆ
โอเคครับผมก็ถ้ายังไงเดี๋ยวยังไงก็วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วนะครับ ครับผมถ้าไงก็ขอลาหลวงพ่อเลยนะครับวันนี้